บาทแล้ว
1,000 บาท
พี่
ขอบคุณดอกกุหลาบคร
กำนันัแรมกำนันแรมเนี่ยนายกพัฒนาบางรัก
บขอบคุณมากครับ
โน่น
พัฒนา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ
อยู่ข้างบนข้างบนข้างบน
2,000 20,000นะ 20,000เอา
2,000
2,000
2,000 2,000 เอ้า
ตกใจหมด 20,000
นะครับ
ท่านกำนันแรมนี่ท่านนายกท่านพัฒนา กำนันเก่ง
นะครับ
ว่าไงครับ
ประมูลเสื้อนะประมูลเสื้อ
กำนัน ยก 2,000 บาท
กำนันแรง กำนันแรงนะครับนะช่วย 2,000 บาทจ้า
นี่มาจากบางรักพัฒนาเท่าไหร่
นี่ครับ ด้านขวา เท่าไหร่
พี่เท่าไหร่ 3,000
3,000
2,000
2,000 ไปแล้ว 2,000 แล้ว
2,000 ไปแล้ว 2,000 ไปแล้ว
2,000 แล้ว
เท่าไหร่นะ
ช่วยน้ำท่วมช่วยน้ำท่วม
พี่เขาบอก30 บาท
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
เขามีตังค์นี่ฮะ
เท่าไหร่ 3,000 นะพี่
เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่นะ 3,000 ไหม
ช่วยกันช่วยกันมีลายเซ็นของหมอนทองด้วย
ครับ
มีลายเซ็นของนนทบุรีด้วย
เดี๋ยวเราจะให้น้องเตเป็นคนมอบให้
เอาจัดการให้หมดเลย
เสื้อตัวนี้เดี๋ยวรับกับน้องเต
ได้เลยได้เลย
นะครับ
นะตอนนี้กำลังแรงมาแล้วกำลังแรงอยู่ที่ 2,000 นะ
กำนันแรงอยู่
อันนี้ผมซูมนะครับผมไม่ได้อยู่ใกล้น้องนะครับ
2XL 2XL
2XL ครับ
อันนี้ผมซูมเอาเดอร์
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
กำลังแรงยังอยู่ไหม
เนี่ยถ้า
สจ สจ
เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยนี่ครับอยู่ไกลๆประมาณเนี้ยเนี่ยผมก็ซูมให้
สจจะเกทับกำนันแรงไหมครับ
เข้าไป 2,000
ผมซูมให้นะครับ
เมื่อกี้อยู่ที่ 2,000 บาทแล้วครับ 2,000 บาทแล้วถามนายก
2,000 บาท
ไม่แตกใช่ไหมครับภา
ตุ้ย นายกตุ้ย นายกเมืองบางกอกเมื่อกี้
พดูได้ไหมครับ
2,000 แล้วครับท่านนายก
ตอนนี้เสื้อเราไป
ท่านนายกตุ้ย 2,500
ภาพชัดไหมครับ
นายกตุ้ยบอก 2,500
นายกเทศบาลเมืองบางกอก
ถ้าชัด
นี่
2,500
เลยโน่น
ลูกบอลหรืออะไรก็ได้ครับกุหลาบก็ได้ครับ
กำนันแรมกำนันแรม 3,000
ชัดไหมครับ
3,000 แล้ว 3,000 แล้ว
เอาแล้วบางรักพัฒนาแล้ว
อันนี้ซูม
กำนันแล้ว
บางรักพัฒนากับบางกอกเกทับมาแล้วเอา
3,000 แล้ว
ยังไงพี่ยังไงเอาครับนายก 3,000 แล้ว 3,000 แล้ว
พี่ตุ้ยว่าไงพี่ตุ้ยว่าไง
เท่าไหร่ครับ
พี่ตุ้ย
3,500 เอากำนันแรม
พี่พัดบอกชัดคุณเอ็มบอกชัดคุณนัท
4,000 เอาแล้วเว้ยเกทับมาแล้วเว้ย
บอกชัด
พี่ตุ้ยบอกว่าพี่ตุ้ยบอกไปทางนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาพี่บอกไปนู้นก่อน
คุณพีทบอกชัดคุณยุ้ยบอกชัดนะครับ คุณน้อย
4,000 นะครับกำนัน
4,000
บอกชัด
4,000 สจ
4,000 4,000
ว่าไงครับสจ
นี่เป็นเสื้อเลยนะเสื้อเลยนะ
ว่าไงครับ
คุณวาผู้วา
4,000 นะครับกำนัน
4,000
บอก
แรม
ครับ
ชัดคุณวา
4,000 เท่าไหร่ฮะ5,000 5,000 เอาแล้ว 5,000 กำนันแรมครับ
พี่แพตตี้บอกชัดพี่ดนภาบอกชัดนะครับ
เท่าไหร่ 5,500 5,500เอา
พี่แพตตี้บอกว่าชัดพี่ดนภาบอกชัดมากนะครับ
ดูนี่ นายก ยัง
ส่งชัดมากก็เลยส่งมาให้มากครับ
ตอนต้นบอกยัง
ถือว่าเราไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกัน
ครับ
นะครับแล้วได้เสื้อ
คุณไม่
กำนันแรม
เป็นมีลายเซ็นของ
ว่าง ดูซีรีส์ขอบคุณครับ
หมอนทองด้วย
สจครับว่าไงครับ
บอกว่าชัดนะครับ
นายกเก่งเป็นไงนายกเก่งว่าไง
อ๋อ
พี่ดนภาบอกว่าเอ้ยชัดแจ๋วแหววเอ้ยชัดกว่านี้ก็ต้อง
อ๋อเบอร์ 3 นะเสื้อเป็นเสื้อเบอร์ 3
ชัดกว่านี้ต้องสิงแอดแล้วแหละ
วัยรุ่นไทยเป็นไงอ่ะ
กำนันแรมอยู่ที่
มาดูด้วยกันนะครับ
5,500 แล้วนะ
5,500 มีใครจะเพิ่มกว่านี้ครับ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้สกอร์ยังนำอยู่1เนาะน้องโดนนำ1-0นะครับ น้องโดนนำใน
สจบิ๊ก 5,500
นาที
อ๋อสจบิ๊กสจบิ๊ก
สุดท้ายก่อนหมดเวลานะครับ
5,500สจบิ๊กสจบิ๊ก อ้าว
ถือว่าเราไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะ
ถูกต้อง
เราไม่ได้เอาไปไหนเลยนะ
เสื้อตัวนี้เป็นการกุศล
เบอร์3นะเป็นเสื้อเบอร์3
เดี๋ยวเราจะเชิญน้องเต
ไซส์ 2XL
หมอนทองมามอบให้เลยครับนะฮะแล้วมีลายเซ็นน้องเตด้วย
5,500 ตอนนี้
ด้านซ้ายครับด้านซ้ายครับด้านซ้ายครับ
ไหน
ครับอย่าลืมฝากกดใจ
อ่ะสจกิฟสู้หน่อยส
กดหัวใจ
ตอน
จกิฟ
ให้หน่อยนะจ๊ะ
นี้อยู่ที่ สจบิ๊กเมื่อกี้ 5,500 สจ
มืออย่านิ่งนะกดหัวใจให้หน่อยนะจ๊ะ
ท่านสจมาแล้ว5,500
ไปช่วยกันไป
เดี๋ยววันที่
สจบิ๊ก 5,500
ช่วยกันช่วยกัน นะครับนะ
24
สจบิ๊กเท่าไหร่ครับ
23 24
55
5,500อยู่
24ไปต่อที่สมุ
แล้วสจกิ๊ฟเท่าไหร่ครับ
ทรสาครเอ้ยอะไรวะ
55 ไงเล่า
สมุทรสงครามนะครับแม่
55 อ๋อ
1,500
กลองแม่กลอง
มีสองคนสจบิ๊กกับสจกิ๊ฟ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
อ๋อ ชื่อคล้ายกัน
พักนะครับ
ครับเราถามกำลังแรงนี่จะเพิ่มไหม
พรุ่งนี้พักนะครับ1 วันแล้วก็ต่อที่แม่กลองนะครับ
มีครับมีใครอีกไหมฮะตอนนี้
ไปช่วยกันนะไปช่วยกัน
6,000 บาท
เฮ้ยจากไหน
6,000 บาท
จากไหนจากไหน
โอ๊ตบางแพ
โอ๊ตบางแพโอ้มาแล้ว
ฮะสทสามองค์เอ้าไม่ใช่
โอเค
โอ้โห
นี่ซูมเอานะครับ
ที่หมายไม่ใช่คุณต๋องค่าน้ำมันนี่หาลิ้นเติม